สวัสดียามเย็นครับนอนนอนมาเล่นบูมเมอแรงกันครับ ออกกำลังกายเดี๋ยวดูค้างคาวนะครับ ตอนนี้ระยะค่อนข้างไกลนะครับ บินนิ่มบินสวยนะครับ ปั๊บนี่บินเลียดๆเลยครับ รับ โชว์นะครับ แนะนำเลย ตัวนี้เป็นลายพรีเมียมนะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับ ปั่นครับให้เกิดแรงยกนะครับ เฮ้ย นี่นะครับ เทคนิคคือจับปีกนี้นะครับสำหรับพี่ปุ๊นะ สะบัดข้อมือ โคจรเรียบๆนะครับขนานกับพื้นโลกกระโดดรับไปออกกำลังกายนะครับ สนุกนะตัวนี้ ความหนาสองมิลระยะกำลังดีนะครับ ได้เหงื่อได้วิ่งนะครับ คือเสน่ห์ของบูมเมอแรง ปึ๊บนะครับรับแบบนี้นะปึ๊บ ฝึกความไวสายตาและมือนะครับ เราตบให้ทันนะครับ ให้แบบนี้อย่าไปคว้าแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะตีมือ มีกระแสลมหันหน้าหาลมครับแล้วสะบัด นะครับเรียบๆสวยๆปั๊บอ่า กี่นาทีแล้วครับตากล้อง
หนึ่งนาทีสามสิบห้า
โอเค เอาสักสามนาทีเนาะ ปั๊บอ่า ฝึกความไวมือและสายตานะครับ สนุกมาก พี่ปูจะทดสอบให้ทุกตัวก่อนส่งนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพเลยนะครับ ซื้อบูมเมอแรงร้านนี้ อ่าโอเคสนุก อีกทีครับปัน อ่าเราได้ action ท่านะครับ ท่าขว้างสำคัญนะครับ ใช้ซีกซ้ายนะครับ อย่าใช้แต่แขนนะ ไปดูท่านะครับนี่ ย่อสะบัด วิ่งเข้าหานิดนึงรับครับ วิธีปรับให้บินสูงนะครับ สติกเกอร์ขึ้น ดัดนิดเดียวนะครับ ปั่นครับ อ่าจะสูงขึ้นนะครับ อ่า เลยด้วย อ่าที่ได้ดูว่าดัดเราสูงอ่ะทีนี้ดัดลงนะครับ บินต่ำเรียบๆดีกว่า พี่ปูชอบต่ำๆเรียบๆนะครับ จะรับง่าย เรียบๆแล้วนะครับ ผ่านกล้อง ผ่านกล้องนะครับแป๊บ โจ๊ะ โอเคขอจบนะครับ ครั้งสุดท้ายเหนื่อยแล้ว ปุ๊บอ่าโอเค ฝากกีฬาแปลกๆไว้ในอ้อมใจสักหนึ่งนะครับบูมเมอแรงนะครับ มันได้วิ่งได้ออกกำลังกาย แค่ยกนี้ยังเหนื่อยเลย เดี๋ยวพักสักแป๊บ เดี๋ยวพี่พูดต่อนะครับ โอเค ขอบคุณครับ